นี่เป็นกันดั้มภาคหนึ่งที่ผมชอบมากๆ Gunpla Builder Beginning G มันเป็นภาคก่อนที่จะมี Build Fighter อีกนะ แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยเรื่องนี้ให้ฟัง ฟังจบแล้วมาคอมเมนต์คุยกันว่าเป็นยังไง Gunpla Builder Beginning G เรื่องราวได้เริ่มขึ้นในนิทรรศการกันดั้ม พระเอกของเราชื่อว่าฮารุครับ ฮารุได้มานิทรรศการกับครอบครัวของเขานะครับ ก็คือคุณพ่อและเพื่อนของเขา นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฮารุได้รู้จักกับคำว่ากันพลานะฮะ และฮารุตื่นเต้นมากที่ได้เห็นกันดั้มครั้งแรก รู้สึกแบบปลื้มกับนิทรรศการนี้มาก และในงานนี้ก็มีของที่ระลึกขายด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็มีกันพลาขายด้วยนะครับ และแต่ละตัวนี่โหเด็ดๆทั้งนั้นเลย ตัวเอกของเรานะครับก็อยากได้กันพลาตัวแรกสักครั้งหนึ่งตัวคุณพ่อของพระเอกนะฮะก็เลยถามว่าอยากได้ตัวไหนลูก พ่อผมอยากได้ไอตัวที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนเลยบอกว่าเออนั่นไงฉันเห็นวางอยู่ตรงนั้นน่ะ พระเอกครับด้วยความดีใจก็เลยรีบไปหยิบครับ แต่ทว่าก็โดนแม่สาวน้อยแย่งไปซะก่อน พระเอกก็ถึงกับหน้าคว่ำกันเลยทีเดียวฮะ แต่การหน้าคว่ำครั้งนั้นทำให้มีกันพลาหล่นลงมากล่องนึงนั่นก็คือ Beginning Gundam คุณพ่อครับได้บอกว่าตัวนี้สงสัยอยากจะเป็นของลูกเอาไปต่อเถอะ พระเอกเลยตัดสินใจผมเอาตัวนี้แหละครับ ตัดกลับมาที่บ้านพระเอกนะฮะ ตอนนี้พระเอกกำลังนั่งดูแอนิเมชันกันดั้มอยู่นะครับ และพ่อก็ได้นั่งดูด้วยครับ แล้วพ่อหยิบแผง runner มาแล้วพูดว่าโอ้โห มันไม่เหมือนสมัยพ่อเลยนะ ที่ต้องใช้กาวติดอ่ะ พ่อเลยพูดว่าเดี๋ยวพ่อจะมีของวิเศษให้ นั่นก็คือครีมตัดกันดั้มครับ พระเอกเลยเริ่มที่จะประกอบกันดั้มด้วยครีมนั้น ในขณะที่พระเอกกำลังนั่งต่ออยู่นะครับ ผมเรียกว่านางเอกแล้วกัน นางเอกก็เดินเข้ามาในห้องครับ แล้วก็สงสัยว่า เอ้ย พระเอกกำลังทำอะไร แต่พระเอกครับมีสมาธิมากครับ หมกมุ่นต่อกำลังสนุกกับการต่อกันพลาในครั้งนี้ครับ ส่วนเพื่อนพระเอกนะฮะก็มองก้นนางเอกอยู่นะครับ ขอเรียกเพื่อนพระเอกว่าเพื่อนชายแล้วกันนะ พระเอกก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนทั้งสองคนครับ เพื่อนชายบอกว่ารู้ไหมมันมีอะไรเจ๋งๆมากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวฉันจะพาไป เพื่อนชายครับได้พาพระเอกมาที่ร้านกันพานั่นเองครับ และได้พามาหาเจ้าของร้านได้มาแนะนำพระเอกกับเจ้าของร้านนะครับว่านี่เพิ่งเข้าวงการครับ พาไป battle กันมาที่ห้อง battle นะครับ พระเอกก็ตื่นตาตื่นใจกับห้อง battle มากไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ในภาคนี้นะครับการ battle ของเขาต้องใส่ชุดนักบินด้วยนะ พอใส่ชุดเสร็จนะครับนางเอกก็มาชมเลยอุ้ยหล่อจังเลยค่ะ แต่ในขณะนั้นนะฮะได้มีบอสคนแรกเกิดขึ้นมาแล้วครับ ก็คือไอดอลครับผมขอเรียกว่าไอดอลนะไอดอลนะครับเขาเป็นนักสะสมกันดั้มครับแล้วได้เห็นกันดั้มพระเอกครั้งแรกก็ถึงกับตกใจนะครับฉันไม่เคยมีตัวนี้มาก่อนไอดอลเลยยื่นข้อเสนอว่าถ้ามา battle กับฉัน แล้วนายชนะฉัน นายอยากได้กันดั้มตัวไหนนายเอาเลย แต่ถ้าฉันชนะฉันขอกันดั้มของนาย พระเอกของเรานะครับก็เลิกเลิกลักๆไม่รู้จะรับดีไหม แต่ทว่านางเอกบอกว่าสู้เพื่อฉันนะ พระเอกก็เลยต้องจำใจแข่งไปครับ เพื่อนพระเอกก็ไม่ได้สนใจเลยนะ สนใจแต่กันดั้มของไอดอลที่ถืออยู่ในภาคนี้นะครับ การ battle กันดั้มเปรียบเสมือนการขับกันดั้มจริงๆเลย เสียบ plug-in เข้ากับหมวกนะฮะมีการยืนยันตัวตนมีการเอากันดั้มไว้ใน halo เพื่อสแกนตอนนี้ตัวเอกของเราพร้อมแล้วนะครับ กับเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มนะฮะตัวเอกของเรานะครับด้วยการที่ขับครั้งแรกนะ ต้องย้ำว่าครั้งแรกนะ ถึงกับตกใจเลยครับกับฟังก์ชันการพุ่งตัวออกไป พอพระเอกพุ่งตัวออกไปเท่านั้นแหละครับ ถึงกับตื่นเต้น งงเป็นไก่ตาแตกเลยฮะ ชมโอ้ยสวยจังเลย มัวแต่ดูวิวฮะ beam จากไหนไม่รู้ยิงใส่พระเอกครับ ฉากฝ่ายศัตรูเริ่มเปิดฉากยิงกันก่อนเลยครับ พระเอกตกใจครับทำตัวไม่ถูกสวนกลับไปทันที ยิงกลับไปทันทีเลยฮะแต่ด้วยความที่ยังไม่แม่นนะ ก็ยิงยังไม่โดนนะครับ ฝ่ายศัตรูก็ยิงสวนฮะ พระเอกก็ไม่สนใจอ่ะก็ขับยังไม่เป็นน้องก็ยิงไปอย่างเดียวเลย แต่ด้วยความที่เป็น skill พระเอกฮะยิงโดนขาฝ่ายพร้อมกับบังคับยังไม่ดีเหยียบหัวไปหนึ่งทีแล้วก็ลอยละล่องไปทำให้เพื่อนในทีมครับ ตกใจฮะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าโอเคไหมเพื่อนในทีมมัวแต่ห่วงครับโดนบึ้มซะเองพระเอกก็เริ่มอ๋อฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าระบบมันเป็นยังไงไม่ได้สนใจเลยเพื่อนบึ้มไปแล้วระหว่างที่มัวแต่นั่งดูฮะว่าต้องขับยังไงไอดอลครับก็ขับมาประชิดตัวแล้วก็ยิงใส่พร้อมกับเข้าไปบวกข้างในครับเข้าไปกอดรัดครับแล้วก็บอกว่าแกไม่มีทางชนะฉันหรอกแล้วก็ผลักออกเพื่ออะไรก็ไม่รู้หลังจากนั้นไอดอลก็ใช้ funnel ครับกระหน่ำยิงพระเอกถึงก็งงเลยโอ้แล้วแบบนี้ทำยังไงเนี่ยด้วยความที่ขับครั้งแรกก็หลบไม่ทันครับโดนอัดเข้าแขนชิ้นส่วนแตกตกลงไปในบริษัทฮอบบี้กันดั้มครับพระเอกก็สิ้นหวังแล้วฮะนี่คงจบเกมแล้วล่ะพระเอกคงแพ้แล้วล่ะครับไอดอลครับได้เก็บทีมพระเอกจนหมดนะฮะไอดอลคงคิดว่าจบแล้วชนะแล้วแต่ทว่าพระเอกด้วยแรงฮึดครับกลับมาฮึดอีกครั้งและใส่เต็มฮะ จัดไปเลยเบาๆยิงกระสุนออกจากหัวก่อนครับยิงใส่ลูกน้องของไอดอลนะครับลูกน้องไอดอลก็ตอบโต้ด้วย missile เลยฮะพระเอกก็ skill เอกก็โดนลบปุ๊บ ชักทีเด็ดออกมา beam 3ดาบฝ่ายเห็นชัก beam ออกมาก็ชัก beam กลับมาบ้างครับปะทะ beam ฮะพระเอกกาง beam 3ดาบออกมาฟาดกันไปครับแต่อีกฝ่ายไม่รู้ครับว่า beam ของพระเอกเหวี่ยงแรงมาก สมุนถึงกับกรีดแล้วก็ปึ้มหายไปเลยไอดอลครับเห็นอย่างนั้นก็มาจะดวล beam ใช่ไหมได้เลยจัดมาเข้าสู้กันพระเอกหลบครับฟาด beam กันครับปะทะ beam ปุ้งไอดอลครับฟาด beam ใส่พระเอกแต่พระเอกกระโดดหลบได้ครับไอดอลถึงกับวืดฮะตกลงไปในเต็นท์ก่อสร้างครับแล้วโดนเหล็กมัดดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้นจนอะไหล่มันหลุดออกมาไอดอลเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปถามผู้จัดการครับทำไมมันหลุดพระเอกหงุดหงิดแล้วเอ้า กันพาถ้าจะสนุกต้องประกอบด้วยตัวเองไม่ได้ประกอบเองมันจะไปสนุกได้ยังไงจัดให้ทีนึงฮะเอาดาบทิ่มเข้าไปเลยพระเอกเป็นฝ่ายชนะครับไอดอลถึงกับซาบซึ้งนะครับเข้าใจถึงการ battle ขึ้นมาทันทีว่าโอ้ต่อไปฉันจะประกอบเองนะในขณะนั้นครับมีชายลึกลับนะครับผมขอเรียกว่าเจ้าชาแล้วกันนะเจ้าชาครับถูกใจเจ้าเด็กนี้มากแล้วบอกว่าฉันจะสอนกันดั้มที่แท้จริงเองมา battle กับฉันกับ Forever Gundam ตัดมาครับที่บ้านพระเอกฮะพระเอกมาดูสภาพกันดั้มของตัวเองครับแล้วก็มาคิดถึงคำสอนของเจ้าชานะครับว่าตัวเองต่อไม่ดีเลยประกบไม่สนิทติดสติกเกอร์เบี้ยวไม่มีการตกแต่งเนี่ยมันทำให้การ battle ถึงแพ้ย้อนอดีตนิดนึงนะครับมาดูว่าพระเอกพ่ายแพ้ยังไงนะฮะพระเอกโดน beam อัดโดน Forever Gundam อัดรัวๆครับถึงแม้ว่าพระเอกจะใช้ไม้ตายของตัวเองแต่ก็ยังสู้ Forever ไม่ได้นะครับโดน Forever ใช้ beam อันเดียวตบพระเอกถึงกับน็อกไปเลย เจ้าชาเลยทิ้งท้ายไว้ว่าเจ้าหนูแกควรพยายามมากกว่านี้ เข้าสู่ปัจจุบันครับพระเอกก็มาดูวิดีโอครับแล้วก็ได้รู้ว่ากันดั้มของเจ้าชานี่มันสมบูรณ์แบบจริงๆเลยว่ะทำสีเก็บ detail ทำให้มันเก่าเนี่ยแหละ Gunpla Builder ตัวจริงพระเอกซึมเลยครับบอกว่าตัวเองนี่ผิดพลาดจริงๆเลยขณะนั้นครับเพื่อนพระเอกทั้งสองคนนะครับนางเอกและเพื่อนชายนะครับก็เข้ามาพร้อมกันพานะนางเอกถามเลยครับพระเอกจะเลิกเล่นกันพาเหรอพระเอกบอกไม่ฉันจะประกอบใหม่เพื่อนพระเอกเลยพูดเลยครับงั้นเดี๋ยวฉันช่วยฉันจะสอนเพิ่มให้เริ่มจากการเก็บชิ้นงานต้องใช้กระดาษทรายคัดออกครับให้มันสะอาดแล้วต้องทำสีจิ้มสีลงไปในจานสีแล้วค่อยๆทาตาแล้วก็ตัดเส้นพระเอกครับได้เรียนรู้อย่างนั้นก็เริ่มทำเลยครับสุดท้ายครับเสร็จฮะภูมิใจครับทีนี้ทำออกมาดีกว่าเดิมสวยเอาไปอวดเจ้าของร้านกันครับเจ้าของร้านบอกโอ้ยนี่สุดยอดเลยนะสวยเลยไอ้เพื่อนพระเอกครับเป็นไงล่ะโอ้โหกูสอนเองแต่เจ้าของร้านครับก็พูดอีกว่ารู้ไหมมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะประวัติกันดั้มมันมีมาตั้ง30 ปีเดี๋ยวให้พี่คนนั้นนะช่วยสอนให้ผมขอเรียกพี่คนนี้เรียกว่าผู้ชายหัวเขียวแล้วกันฮะผู้ชายหัวเขียวเลยบอกว่าได้สิงั้นมา battle กับพี่ไหมพวกพระเอกก็ตกลงครับไป battle กันครับเข้าสู่สนามรบครับพวกพระเอกก็ลอยกันบนฟ้าครับแต่ทันใดนั้นครับ beam ที่ไหนไม่รู้อัดใส่พวกพระเอกครับนี่2-1เลยนะเนี่ยเปิดมาครับโอ้โหใช้ซาคุที่โมมาสีม่วงนะครับเกาะค่อนข้างเท่เลยนะแต่ทั้งสองคนถึงก็ตกใจครับไม่ได้ตกใจกันดั้มตกใจพี่หัวเขียวเนี่ยแหละที่ขับกันดั้มปุ๊บบุคลิกเปลี่ยนปั๊บกลายเป็นคนบ้าคลั่งขึ้นมาทันทีฮะพี่หัวเขียวครับเปิดฉากยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำอย่างเดียวครับพวกพระเอกก็หลบอย่างเดียวเลยครับเพื่อนพระเอกครับเพื่อนชายบุกเข้าฟันเข้าไปทีหนึ่งฮะพี่หัวเขียวถึงกับพลาดท่าครับเพื่อนพระเอกก็ดีใจครับแต่พี่หัวเขียวบอกว่าฮะดีเลยเข้าสู่ระยะฉันสักทีและพี่หัวเขียวก็ทำการชักของเด็ดออกมาฮะ นั่นก็คือขวานอันโคตรใหญ่ครับโคตรเจ๋งส่วนเจ้าชานี่ก็แอบดูการ battle นี้อยู่นะครับเพื่อนพระเอกครับพลาดท่าโดนฟันไปทีโอ้โห ถึงกับขาหายไปเลยนะครับต้องบอกเลยว่าพี่หัวเขียวก็ตึงพอสมควรครับตอนนี้เหลือแค่พระเอกกับพี่หัวเขียวแล้วครับแต่ในขณะนั้นครับเพื่อนพระเอกที่ยังไม่ตุยฮะยิง missile ใส่พี่หัวเขียวถึงกับซาคุของพี่หัวเขียวอะไหล่หลุดออกมาเลยฮะทุกคนตกใจครับพี่หัวเขียวใช้วัสดุแปลกปลอมในการโมกันดั้มครั้งนี้ครับน่าจะเป็นวัสดุที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะคาดการณ์อย่างนี้นะในจังหวะนั้นครับพระเอกเห็นเป็นโอกาสที่ดีเลยชักไม้ตายของตัวเองฮะจัดการใช้3ดาบกระหน่ำเข้าไปใส่พี่หัวเขียวถึงกับบึ้มพระเอกเป็นฝ่ายชนะครับเจ้าชาครับได้ดูการแข่งขันนี้จบก็ควบม้าออกไปตัดภาพมาที่ตอนนี้มีการแข่งขันกันดั้มเหล่ากันดั้มกำลังต่อสู้กันอย่างเมามันเลยครับนั่นคือกันพา Battle Champion นั่นเองครับเจ้าของร้านได้เปิดให้พวกพระเอกดูและบอกว่าลงแข่งในขณะนั้นครับเจ้าของร้านก็บอกพระเอกว่ามีของฝากมาถึงนายนะเจ้าของร้านก็หยิบ part พิเศษให้นี่มันของ beginner ชัดๆใช่แล้วครับเจ้าชาแอบไปทำให้พระเอกครับตัดมาวันแข่งขันครับตอนนี้กันดั้ม battle ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับหลายคู่ได้มีการต่อสู้กันอย่างเมามันครับการแข่งขันนี่ดุเดือดมากครับและตอนนี้ใกล้ถึงตาพระเอกของเราแล้วนะครับแต่พระเอกของเรายังไม่มาครับอาก็บอกอุตส่าห์ทำ part ให้จะไม่มาจริงหรอไอเด็กน้อยเพื่อนก็รอไม่ได้แล้วครับต้องลงแข่งกันก่อนครับนางเอกใช้แบร์ฮักไกครับส่วนเพื่อนชายใช้ชินเนนจูสีขาวครับด้วยความที่ทั้งคู่ยังไม่เคยลงสนามจริงมาก่อนครับนางเอกบินไปชนนั่นชนนี่โดนระเบิดจากฝ่ายตรงข้ามนางเอกถึงกับสติแตกครับร้องหาพระเอกกลัวทันใดนั้นครับแสงออร่าพาดผ่านพระเอกบินมาแล้วครับพร้อม part เสริมที่พระเอกได้จากเจ้าชานะครับพร้อมบุกตะลุยใช้ความสามารถพิเศษที่เพิ่งได้มานะครับป้องกันเพื่อนจากการโจมตีทั้งหมดนะฮะสามดาบจากตะก่อนที่เป็น beam ธรรมดาใช้เป็น beam สายฟ้าฟาดไปทีเดียวฮะไอดอลของเราก็มาครับโดนพระเอกฟาดไปทีเดียวระเบิดไปนะฮะไอดอลก็บ่นนะโอ้ยฉันประกอบเองแล้วนะโว้ยของจริงมาแล้วครับเจ้าชากับ Forever Gundam ครับบุกเข้ามาโจมตีพระเอกครับพระเอกก็พร้อมลุยครับบุกเข้าไปสู้เจ้าชาครับเรียกได้ว่าช็อตนี้นี่มันมากครับใช้ฟังเนวฟาดเป็นแส้ฮะเอาทีโล่ของพี่ชาเขานี่กระเด็นหายไปเลยครับส่วนเพื่อนพระเอกก็สู้กับทีมของเจ้าชาอย่างสูสีเลยนะครับนี่มือใหม่กันจริงหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ฮะ พระเอกกับเจ้าชานะครับบินไล่กันไปครับบินไล่กันไปเรื่อยๆมีศัตรูขวางหน้าครับ พระเอกใช้ฟังเนวที่ได้มานะครับการคู่แข่งอื่นซะหายเกลี้ยงเลยครับรวมถึงเจ้าชาก็จัดการคู่แข่งอื่นหายเกลี้ยงเหมือนกันนะและทั้งสองคนก็ได้เก็บฟังเนวครับและปะทะดาบกันอย่างตัวตัวโคตรมันช็อตนี้มันจริงเจ้าชาถึงก็เอ่ยปากเลยว่าสนุก พระเอกก็เหมือนกันสนุก หลังจากนั้นครับตัดมา 1 ปีครับกันดั้มของพระเอกกับเพื่อนๆ แล้วก็ของเจ้าชายได้มาจัดแสดงโชว์นะครับแล้วก็มีเด็ก 2 คนมาดูโอ้ยมันสวยจังเลยอ่ะแล้วพระเอกก็ยืนด้านหลังครับว่านั่นของพี่เอง เด็กก็ตื่นเต้นครับว่าผมจะต่ออย่างนี้ได้ไหมนะพระเอกก็บอกได้สิประกอบกันดั้มกันเถอะ และก็เป็นอันจบกับ Gunpla Builder Beginning G